สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเจอกับโบและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้โบจะพาทุกท่านไปชมคอนโดนะคะในย่านของเอกมัยค่ะ เรียกว่าเป็นคอนโดใจกลางเมืองนะคะ ซึ่งที่นี่ค่ะคอนโดนะคะ CEIL by Sansiri ค่ะ อยู่ใจกลางเอกมัยกรุงเทพมหานครแห่งนี้ค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะถือว่าโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติค่ะ เพราะว่านะคะด้านในปลูกต้นไม้ขนาดใหญ่ แล้วก็มีสวนสาธารณะด้วยค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ เดินทางได้สะดวกสบายค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้กับจุดขึ้นทางด่วนค่ะ และที่สำคัญนะคะ ใครที่เดินทางผ่านทาง บี ที เอส ค่ะ ที่นี่ก็อยู่ใกล้กับสถานี บี ที เอส อีกด้วยค่ะ และสำหรับนะคะโครงการนี้ค่ะ อย่างที่โบบอกว่ามีสถานที่สำคัญอยู่รายล้อมไปทั่วเลย ทั้งสถานีตำรวจนะคะ มีทั้งโรงพยาบาลสถานศึกษาค่ะ และห้างสรรพสินค้า อย่างเช่นเกตเวย์เอกมัย หรือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์เอกมัยค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าด้านในคอนโดของเราค่ะ ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้คนทุกท่านด้วยค่ะ ซึ่งด้านบนนะคะเราจะมีสระว่ายน้ำมีฟิตเนสค่ะ และก็มีสวนหย่อมให้กับทุกท่านไปผ่อนคลายกันด้วยค่ะ และที่นี่จะเป็นยังไง เดี๋ยวตามโบไปชมห้องกันเลยค่ะ ที่นี่ระบบรักษาความปลอดภัยดีเยี่ยมค่ะ ขึ้นลงด้วยระบบคีย์การ์ด จะเป็นการล็อกจำนะคะว่าผู้อยู่อาศัยอยู่ชั้นไหน และก็จะเป็นการกดได้แค่หนึ่งชั้นของผู้อยู่อาศัยเท่านั้นค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กันบริเวณด้านหน้าของห้องแล้วนะคะ ที่นี่ค่ะอยู่ที่อาคาร C ชั้น สาม ค่ะ ห้อง หนึ่งหนึ่งทับสองหนึ่งเจ็ด ค่ะ ด้านในห้องจะเป็นยังไง ตามโบเข้าไปชมกันเลยค่ะ เอาละค่ะ โบก็เดินเข้ามาด้านในของตัวห้องแล้วนะคะ ที่นี่ห้องค่อนข้างกว้างนะคะ ขนาดพื้นที่ค่ะอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดหกสาม ตารางเมตรค่ะ หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องน้ำ และ หนึ่ง ห้องนอนค่ะ ด้านในห้องเป็นยังไงคะคุณผู้ชม ถูกใจกันไหมคะ อย่างที่โบบอกไปว่าห้องค่อนข้างกว้างนะคะ นี่ค่ะ อย่างห้องโถง คุณสามารถทำเป็นมุมนั่งเล่น หรือว่าทำเป็นห้องทำงานก็ได้ค่ะ และเดี๋ยวโบจะพาไปชมด้านในที่เป็นห้องนอนกันดีกว่าค่ะ และที่ห้องนอนนี้นะคะ ห้องกว้างมากเลยค่ะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า built-in ให้เรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมข้างในกันดีกว่า นี่ค่ะ ตู้เสื้อผ้าก็ใส่เสื้อผ้าได้เยอะเลยนะคะ ที่สำคัญเลยค่ะที่โบชอบห้องนี้มากเลย เพราะว่ามีหน้าต่างขนาดใหญ่นะคะ เป็นกระจกค่ะ รับแสงธรรมชาติได้อีกด้วยค่ะ อยู่ใจกลางเมืองนะคะ อยู่ใจกลางเอกมัยขนาดนี้ แต่ว่าคุณได้บรรยากาศที่ร่มรื่น แล้วก็มีความสะดวกสบายในเรื่องของการเดินทางด้วยค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะจะมีหนึ่งห้องน้ำด้วยกันค่ะสำหรับห้องน้ำจะอยู่ด้านในของห้องนอนนะคะ ห้องน้ำนี้จะมีการแยกส่วนนะคะ ที่เป็นส่วนเปียกและส่วนแห้งค่ะสำหรับใครที่ชอบบรรยากาศนะคะ ห้องน้ำที่กว้าง แล้วก็ใช้งานได้สะดวกสบายสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันด้วยต้องที่นี่เลยค่ะ และนี่ก็คือในส่วนของครัวค่ะ เป็นครัวขนาดแบบเล็กๆนะคะ แต่ว่าใช้งานได้จริงค่ะ มีทั้งซิงค์อ่างล้างจานนะคะ มีนี่ค่ะ เตาไฟฟ้า และก็เครื่องดูดควัน ที่สำคัญเลยค่ะ ดีมากๆเลย เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างที่เรา built-in ให้เป็นระบบ soft touch ค่ะ เหมาะสำหรับนะคะ ใครที่อยู่ในเมืองหรือว่าใช้ชีวิตแบบคอนโด แต่ว่าสามารถทำอาหารทานได้ค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะ เรามีเฟอร์นิเจอร์ให้อย่างครบครันค่ะ เดินเข้ามาอย่างแรกที่คุณจะเจอเลยนะคะ ก็คือชั้นวางรองเท้าค่ะ ซึ่งเราก็จะมีการ built-in ให้ครบเรียบร้อยเลยค่ะ สำหรับตรงนี้นะคะ อาจจะสงสัยว่าคืออะไรค่ะ เปิดให้ชมด้านในกันดีกว่า และนี่ก็คือนะคะเป็นห้องระบบไฟฟ้าค่ะ ซึ่งด้านในนะคะจะมีการต่อท่อไว้ให้เรียบร้อยเลย คุณสามารถนำเครื่องซักผ้านะคะ มาวางไว้ตรงนี้ได้เป็นห้องซักล้างขนาดเล็กได้ค่ะ แล้วก็ยังมีราวตากผ้ามีชั้นวาง สามารถวางของใช้นะคะ อย่างเช่นผงซักฟอก น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ หรือว่าจะวางของจิปาถะก็ได้ค่ะ ที่ห้องโถงนี้นะคะ นอกจากมีเฟอร์นิเจอร์ให้แล้ว เราติดตั้งผ้าม่านให้เรียบร้อย และที่สำคัญเลยค่ะ มีระเบียงให้คุณสามารถออกไปรับลมด้านนอกได้อีกด้วยค่ะ
การเดินทางไปยัง CEIL By Sansiri เอกมัย เริ่มต้นที่ถนนสุขุมวิท หน้า บี ที เอส พร้อมพงษ์ ขับตรงไปประมาณ สอง กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยสุขุมวิท ซอย หกสิบสาม ขับต่อไปตามทางอีก หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าซอยเอกมัย สิบสอง จากนั้นขับต่อไปอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคอนโด CEIL by Sansiri ที่โบพาไปชมในย่านเอกมัยแห่งนี้ค่ะ หวังว่าจะถูกใจคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับท่านไหนอยากจะเป็นเจ้าของคอนโดที่นี่ค่ะ สามารถติดตามหรือว่าติดต่อผ่านทางช่องทาง Facebook ของเราได้ค่ะ J Asset Management หรือที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรายังมีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าให้คุณได้เลือกอีกมากมาย และที่สำคัญค่ะ เรามีบริการให้คำปรึกษาและยืดสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ส่วน อี พี หน้าโบจะพาไปชมที่ไหนติดตามกันได้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ